วิไทยรัฐดอมบี้สนุกจังเลย สวัสดีค่ะ เฮ้ยไทดาดะต้องมีผู้หญิงคนอื่นแน่ๆที่ไม่ใช่ชิวชิวถ้าเป็นชิวชิวอ่ะกำจัดมันง่ายนิดเดียวแต่กับคนอื่นเนี่ยสิถ้ามันสวยกว่าเราอ่ะเราไม่ยอมแน่ๆเฮ้ยทำยังไงดีนะแล้วแม่ชิคกี้พายอยู่ไหนเนี่ย เอ๊ะไม่อยู่ข้างในสักคนแม่คะแม่แม่ เอ้าอยู่ตรงนี้นี่เอง
นี่เธอ
โอ้ยเธอ
ดูสิมะยมฉันเนี่ยสวยวันสวยขึ้นเลยนะ
น่ากินจังเลยอ่ะกินได้
โอ้ยกินไม่ได้ไม่อยากให้เธอกินอันเนี้ยเขาเรียกว่ามะยมเงิน
อุ๊ย
แม่
มะยมทอง
ค่ะแม่
เอ้า
เอ้า
ค่ะ
เอ้า
เอ้ามีอะไรเหรอใบบัว
สวัสดีค่ะป้าแจ็คกี้สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ้ย
มีอะไรหรือเปล่าจ๊ะใบบัว
มีอะไรหรือเปล่า
หนูจะมีเรื่องมาปรึกษาค่ะ
เอ้ามีเรื่องอะไรอีกอ่ะอย่างเธอน่ะมีให้เราปรึกษาอยู่หรอ
ปรึกษา นั่ง โอ้ยเธอ นั่งก่อนนั่งก่อนอ่ะอ่ะอ่ะมีอะไรก็ค่อยพูดค่อยจากันนะลูกอ่ะ
อ่านั่งก่อน แล้วมีอะไรอ่ะทำไมถึงต้องมาเรียกด้วย
ก็คือว่าหนูอ่ะคิดว่าไทดาดอะน่าจะมีแฟนคนอื่นด้วยอะค่ะ
แฟนคนอื่นเหรอ ไม่รู้อ่ะไม่น่าจะมีมั้ง
เนี่ยแหละค่ะที่หนูหนักใจหนูอ่ะอยากพิสูจน์ว่าไทดาดอะรักหนูหรือเปล่าจะเจ้าชู้หรือเปล่า
ก็ที่รู้ๆกันน่ะไทดัสอะมันก็มีแค่หนูกับชิวๆไม่ใช่เหรอนี่หนูก็ไปเคลียร์กับชิวๆสิตกลงแล้วก็ไปเคลียร์กับไทดัสว่าเขาว่าจะเอาใครแล้วเนี่ยหนูมาแย่งกันแบบเนี้ยแม่ว่ามันไม่ดีหรอกนะ
ใช่ฉันว่านะเรื่องเนี้ยลูกชายของเธออะก็ใช่ย่อยอยู่นะมีผู้หญิงคนอื่นตั้งหลายคนน่ะ
ก็นั่นน่ะสิแต่ว่าตอนนั้นน่ะที่ฉันแอบตามไทดัสอะ ก็ไม่รู้ว่าเป็นใครอ่ะเออแล้วจะให้แม่ช่วยยังไงอ่ะลองทดสอบใจไทดัสงั้นเหรอ
นี่
ใช่ค่ะแม่กับป้าแจ็คกี้ช่วยหนูหน่อยนะคะหนูรักไทดาที่สุดเลยนะคะนะคะ
เออ
อ๋อก็ได้จ้ะงั้นน่ะจะให้พิสูจน์ยังไงล่ะเอาชิวๆมาทดสอบเหรอ
เฮ้ยฉันว่าไม่เอาหรอก
อ๋อเหรอทำไมอ่ะ
เอาเป็นเบนนี่ไหมล่ะ
เบนนี่เหรอ
ใช่
ฉันไม่เคยเห็นเลยอ่ะ
เฮ้ยเพื่อนใหม่ไทดัสมันน่ะ
อ๋อ
และเป็นเพื่อนเก่าหนูด้วยค่ะถ้าชิวๆอ่ะหนูไม่เอาเด็ดขาดเลยนะคะ
โอเคโอเคงั้นแม่ว่าเอาเบนนี่นั่นแหละเราอ่ะจะได้รู้ว่าไทดัสอะรักเดียวใจเดียวหรือเปล่า
อืมนี่หนูก็ไปโทรหาเบนนี่นะเดี๋ยวป้าจะขอไปคิดแผนการก่อนว่าจะทดสอบอะไรดี
งั้นอะใบบัวก็ไปโทรหาเบนนี่ละกัน
ไปไป
มีเบอร์เขาหรือเปล่า
มีค่ะงั้นหนูขอตัวนะคะ ขอบคุณค่ะ
โอเคโอเค เฮ้ยงั้นอะปะ
เธอ ฉันน่ะ กลุ้มใจจังเลยอ่ะ
กลุ้มทำไมล่ะก็ไปช่วยเขาสิไป
ทำไมยังไม่มาอีกนะ วิธีเนี้ยจะได้ผลจริงๆ ใช่ไหมเนี่ย อ้าวเบนนี่มาแล้ว
อ้าวใบบัวเรียกเรามีอะไรเหรอ
นี่เธอ เธออะไหนๆอะก็เป็นเพื่อนสุดที่รักของฉัน เธอมาช่วยฉันพิสูจน์หน่อยสิว่าแฟนฉันน่ะรักฉันคนเดียว
อ้าวเหรอได้สิ
อ่ะงั้นตามฉันมาเลย
อะไรอะไรอะไร
คุณแม่เบนนี่มาแล้วค่ะ
สวัสดีค่ะคุณแม่
โอ้ยสวัสดีจ้ะโอ้ยหนูเบนนี่วันนี้น่ารักจังเลยนะนี่หนูสองคนน่ะเหมาะกับการเป็นเพื่อนกันที่สุดเลยอะเออว่าแต่เบนนี่เขายอมใช่ไหม
ยอมค่ะ
หนูโอเคที่จะช่วยค่ะคุณแม่
ก็ดีนะงั้นน่ะเอาแบบนี้นะ โอเคนะ
อุ้ย
ตามนั้นแหละเดี๋ยวจะมีป้าจักกี้อ่ะเข้ามาช่วยอีกแรงหนึ่งเราจะได้รู้ว่าไทดาสะเขาอะจะเจ้าชู้หรือเปล่า
ใช่ค่ะ
ใช่ค่ะ
งั้นอะตามนั้นแหละ
อ่ะ พร้อมนะเด็กๆงั้นป้าจะบอกแผนการวิธีแรกที่หนูสองคนน่ะจะได้รู้ว่าจะทำยังไงให้ไทดัสเนี่ยกลับมาเป็นคนที่รักหนูคนเดียว
พร้อมค่ะ
เป็น
เอาว่าแต่เดี๋ยวก่อนนะเบนนี่เธอไม่ได้คิดอะไรกับไทดัสแล้วใช่ไหม
โอ้ยคนอย่างหนูอ่ะไม่เอาไทยรัฐหรอกค่ะไทยรัฐอ่ะฉันยกให้เธอแล้วกันใบบัว
จ้ะขอบใจ
โอ้ยนี่อย่าเพิ่งตีกันเลย
พอแล้ว นี่เขาจะมาช่วยอ่ะยังจะคอมเมนต์กันอีก
โอ้ยนี่เบนนี่แผนการแรกอ่ะหนูอ่ะลองชวนไทดัสเนี่ย ไปเที่ยวเล่นสิแล้วถ้าเขาไปอ่ะเธอก็ต้องแบบกระหนูกระหนิงลองสวีทหวานชวนคุยแบบหวานๆน่ะแบบคู่รักเขาทำกันอะไรอย่างเงี้ย
ใช่ อยากรู้ว่าไทดาสะเขาจะตายใจหรือเปล่า
อืม อืม ใช่แต่ใบบัว
แต่แต่ใบบัวห้ามเด็ดขาด
ห้าม ใช่ห้ามออกมาเด็ดขาดไม่งั้นน่ะไทดัสก็จะรู้ว่ามันเป็นแผนการของเราโอเคไหม
ใช่ โอเคหรือเปล่า
โอเคค่ะ
นี่เป็นวิธีแรกมา
แล้วก็ห้ามหึงด้วย
ค่ะ
โอเคงั้นอะเบ็ตตี้ถ้าเธอหอมอะเธอก็ไปชวนไทดัสสิตอนเนี้ยเขาอะไปอยู่ที่โซนของเล่นของเขา
ไงเรามารวมพลังกันก่อน ปฏิบัติการ
เริ่มค่ะเฮ้เฮ้
เฮ้ยไป
ทำไมมันเฮ่กันกุริงกุรังจังเลยอ่ะ
เอา เชีย
งานอะก็ปล่อยเป็นหน้าที่ของเบนนี่ละกันใช่ส่วนใบบัวถ้าเธอกระตุกกระ ติดนะ ต่อไปอ่ะแม่จะไม่ช่วยอะไรเธอแล้วนะ
ค่ะ
หึงก็ต้องเก็บอาการไว้
ใช่
เข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
ไปแอบดูสิไป
ไทรัสเรามาหาเธอ เราคิดถึงเธอนะ งอนเราเหรอ อย่างอนเราดิทำไมไทรัสวิ่งหนีล่ะเซ็งจังเลยไม่ได้การแล้วเราต้องทำให้สำเร็จ ไทรัสเราออกไปข้างนอกไหมเหมือนที่เธอพาเราไปอ่ะ นะนะไทรัส ไม่สนใจเราเลยเหรอไทรัสเรามาเล่นเลโก้ด้วยกันเราอะเล่นเป็นเพื่อนนะ ต่ออย่างนี้อย่างนี้ นี่ อ่านี่ นัดหนึ่งนะ
แม่แม่ลูก
เฮ้ยใบบัวดูสิไทดัสอะดูเหมือนยังไม่ค่อยอะไรเท่าไหร่นะก็ ยังถือว่าโล่งใจได้อยู่อะ
นั่นน่ะสิคะป้าแจ็คกี้หนูว่าเทดัสอะคงรักหนูแหละ
เอาเหรอ ก็รอดูต่อไปแล้วกันแต่เหมือนเขาจะเล่นกันด้วยนะ ป้าว่าแบบเนี้ยมันยังพิสูจน์ไม่ได้อ่ะเดี๋ยวป้าไปบอกให้ใบบัวออกไปข้างนอกดีกว่า โอเคไหม
โอเคค่ะ
โอ้ยเบาๆสิไป กลับมาก่อน จะเป็นยังไงบ้างเนี่ย โอ๊ยเอ้ามันนี่มันนี่สิลูกเป็นยังไงบ้าง
ไทรัสไม่สนใจหนูเลยค่ะไม่ได้ผลเลยอะค่ะ
โอ๊ย ไม่ได้ผลเลยเหรองั้นคราวนี้เอาใหม่
ชวนไปไหนไทรัสก็ไม่ไปเลยอะค่ะ
โอ๊ย มีได้การละแบบเนี้ยก็แย่สิเราก็ไม่รู้สักทีอะว่าไทดัสอะหลงไหลในตัวหนูหรือเปล่าไงงั้นเอางี้หนูอะในตู้เย็นอะมีน้ำมีน้ำส้มอยู่หนูอะลองเอาน้ำไปให้ไทดัสแล้วก็ ลองแกล้ง ดูดน้ำหลอด ด้วยกันกับไทดัสอะ เหมือนคู่รักหวานแหววว่า นะโอเคไหม
โอเคค่ะ
งั้นน่ะทำให้สำเร็จแล้วหนูอ่ะจะได้รู้สักทีไปไปไป มีได้แผนการของฉันน่ะต้องสมบูรณ์แบบจะไม่มีใครเลียนแบบใครนั้นทุกคนต้องสมบูรณ์แผนการของฉันต้องสำเร็จ แอบดูต่อดีกว่า
รักกิน มาม่า อร่อยไหมคะ ที่รักทำให้เราแบบนั้นแหละ
ไปบัวไปบัวใจเย็นๆนะ ไปบัวใจเย็นๆไปบัวไปบัว กลับมาก่อนใจเย็นๆใจเย็นๆ ใจเย็นๆก่อนเอาไปเดี๋ยวแผนแตกเดี๋ยวแผนแตก
เฮ้ย สองคนเนี้ยเหมาะสมกันจังเลยนะนี่ไทดัสไม่ได้โกรธเบนนี่แล้วใช่ไหม นี่ แม่ไม่บังคับลูกหรอกนะว่าลูกอ่ะจะรักใคร แต่เราอ่ะหลายใจอ่ะมันบดดีเนาะเดี๋ยวแม่ยิงมาตบกันแถมนี่เบนนี่ ถามจริงเถอะ หนูอ่ะยังรักไทดัสอยู่ใช่ไหม
เออแต่ก็เปล่านี่คะ
แต่แม่ดูเบนนี่แล้วอะเบนนี่เหมือนจะยังรักไทดัสนี่อย่าปิดบังแม่เลยยังรักอยู่หรือเปล่า
เออ เราทำแผนกันใหม่ดีกว่าค่ะคุณแม่
เฮ้ยแผนงานเดิมก็ได้คิดออกเหรอใหม่อ่ะ
เบนนี่เธอมานี่หน่อย
อ๋อมีอะไรอ่ะ
นี่เข้ามานี่เลยนะ
โอ๊ย เดี๋ยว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 อะไรกันเนี่ยสองคนนี้ฮะ
มีอะไรเหรอเบนนี่เธอล้ำเส้นไปแล้วนะ
ล้ำเส้นอะไรล่ะใบบัวฉันก็ทำตามแผน
เดี๋ยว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 นี่มันเรื่องอะไรกันเนี่ยทั้งสองคนบอกป้ามาเดี๋ยวนี้นะ
ก็เบนนี่สิคะ ทำเกินหน้าที่เธอยังรักไทดัสอยู่ใช่ไหมล่ะ
นี่ใบบัวฉันก็อุตส่าห์ช่วยเธอแล้วนะไม่ไว้ใจฉันเหรอเพื่อนอะเรื่องแค่เนี้ยฉันให้ได้นะ
ฉันไม่เชื่อ
โอ๊ยเดี๋ยวก่อนหยุดเลยใบบัวนี่เบนนี่อ่ะเขาก็อุตส่าห์มาช่วยแล้วทำไมอ่ะป้าเห็นนะเมื่อกี้ว่าเราอ่ะหึงเกินไปอ่ะ ก็ถ้าอยากรู้ไม่ใช่เหรอก็ทำตามแผนเธอเป็นคนขอให้ทำแผนการนี้เองนะหรือว่าจะยกเลิกก็ได้นะจะให้เบนนี่เขากลับไปเอาไหมล่ะ
ไม่เอาค่ะ
งั้นน่ะก็อย่าหึงให้มันเกินเหตุเธอต้องการพิสูจน์ไม่ใช่เหรอ
ค่ะป้าแจ็คกี้
มีสติหน่อยสิใบบัว
ขอโทษค่ะขอโทษนะเบนนี่ฉันระแวงไปเอง
ไม่เป็นไรหรอกฉันเข้าใจ
โอเคงั้นน่ะมันนี่เลยทั้งสองคนน่ะป้าจะบอกแผนการต่อไป นี่แผนการต่อไปอ่ะฟังให้ดีนะเป็นนี่ใบบัวเธออย่าหึงอีกล่ะเข้าใจไหม
เข้าใจค่ะ
เธอชอบเล่น TikTok ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
งั้นน่ะเธอชวนไทดัสน่ะไปเต้น TikTok กับเธอแล้วในระหว่างที่เธอเต้นน่ะเธอต้องแอบจับมือไทดัสแบบนี้นะ แล้วก็มองหน้าถ้ามีโอกาสอะแล้วก็หอมแก้มไทดัส
อุ้ยไม่ได้นะคะป้าแจ็คกี้
ทำไมอะ
เออ ใบบัวห่วงอะค่ะ
นี่โอ้ยเราทำข้อตกลงกันแล้วไม่ใช่เหรอมันอะไม่มีอะไรเบนนี่ก็ไม่ได้คิดอะไรกับไทดัสใช่ไหมเบนนี่
ใช่ค่ะเธอเชื่อใจฉันสิฉันเป็นเพื่อนรักเธอนะ
โอเคฉันอาจจะอดทน
โอเคงั้นน่ะก็ตามนี้นะเบนนี่เธออย่าลืมนะจับมือกอดก็ได้หอมแก้มเลยก็ได้
อดทนไว้อดทนไว้อดทนไว้
อ่ะโอเคใบบัวเบนนี่งั้นน่ะแผนการที่สอง มา ไป
พี่บอลถ่าย ติ๊กต็อก ให้หน่อย
ได้เล
อ๋อ
ย แผนเนี่ยมันจะ work จริงๆเหรอเนี่ย ดูสิท่าทางไทดัสมีความสุขกว่าตอนที่อยู่กับเราสักอีก แล้วเบนนี่อ่ะไหนบอกไม่ชอบไทดัสดูสิเต้นจนมีความสุขเชียหรือจะเป็นเพื่อนสนิทคิดไม่ซื่อ
อ้าวนี่หนู สนุกใช่ไหมไทดัส เต้นกับเรามีความสุขหรือเปล่า ไทดัสรักเราหรือเปล่า ไทดัสรักเราหรือเปล่าเราอะรักไทดัสนะ
ไม่ได้การละไปฟ้องแม่ชิคกี้พายดีกว่า แม่ชิคกี้พายคะ
อ้าวมีอะไรอ่ะ
หนูอ่ะมีเรื่องจะบอกค่ะ
อ้าวมีเรื่องอะไรอีกล่ะ
หนูว่าเบนนี่อ่ะต้องมีอะไรแน่ๆ
มันจะไปมีอะไรล่ะก็นี่ไงเขาถึงมาช่วยหนูอ่ะแล้วมีอะไรหรือเปล่า
ก็ป้าแจ็คกี้อ่ะให้เบนนี่จับมือกอดแล้วก็หอมแก้มไทดาด้วยอะค่ะ
ก็เขาพิสูจน์ไงถ้าเราไม่ทำแบบนั้นน่ะมันก็ไม่รู้ว่าไทดาสะรักเราจริงหรือเปล่าถ้าไทดาสะมันเทใจให้กับเบนนี่อ่ะก็แสดงว่าไทดาสะมันเจ้าชู้มันก็ถูกแล้วนี่ที่เบนนี่ทำแบบนั้น
หนูอะว่าแผนเนี้ยมันไม่ได้ผลหรอกแม่เปลี่ยนแผนดีไหมคะหนูกลัวว่าเบนนี่อะจะแย่งไทดาไปจากหนู
โอ้ยจะเปลี่ยนแผนตอนนี้มันไม่ทันแล้วลูกนี่เราอ่ะก็มาถึงขั้นนี้แล้วอ่ะทำต่อไปดีกว่าเบนนี่เขาคงไม่คิดอะไรแล้วหรอมั้งก็เนี่ยเมื่อกี้แม่ก็แอบถามนะว่าเขาคิดอะไรกับไทดัสหรือเปล่าแต่เบนนี่ก็ไม่ได้บอกว่าเขารักไทดัสหรือว่าอะไรนี่แม่ว่าหนูอ่ะคิดเยอะไปห้ามหึงห้ามอะไรนะเราอ่ะตกลงกันแล้วไม่ใช่หรอ
โอเคโอเคก็ได้ค่ะแม่
อะไรเนี่ยก็อย่างว่าเบนนี่อ่ะเหมือนจะชอบไทดัสอยู่นะแล้วใบบัวก็ขี้หึงก้อนแต่ว่าเอาไปเอามาชี้พายว่าถ้าเป็นเบนนี่อ่ะน่าจะดีกว่าหรือเปล่าทุกคนว่าไงอ่ะ
ไทดัสเราไปเที่ยวเล่นกันเถอะ อุ่นใช่เนาะชอบใช่ไหมล่ะไทดัสมีความสุขไหมเวลาอยู่กับเราเรามีความสุขมากเลยนะ จะไปไหนหรอ ใช่แมว นี่เขินจังเลยไทดัสจับมือเราแน่นเลยนะ อุ๊คะใช่แมวเราอยากเป็นลูกแมวตัวโปรดของเธอไทดัสเห็นท้องฟ้านั่นไหม นั่นไงอนาคตของเรา เล่นกันเถอะนี่ ไทดัสวันนี้เราให้เธอนะดูสิเธอจะวาดอะไรให้เราหรอ เอ้ยไทดัส จริงเหรอ เราก็เขินแย่นะสิบ้าเขียนอะไรก็ไม่รู้อืมน่ารักจังเลย อุ้ยทำแบบนี้เราก็เริ่มหวั่นใจแล้วนะเนี่ยก็ไทดัสน่ารักขนาดนี้จะไม่ให้เราตุ่มรักได้ยังไงแต่ใบบัวก็คือเพื่อนน่ะเมนนี่จะทำยังไงดีนะเพื่อนหรือไทดัส
สองคนนั้นหายไปไหนแล้วนะเข้าสายตาจนได้ ประตูบ้านก็ปิดอยู่ เอ๊ะกล่องที่ไทดัสชอบเขียนนี่นะ นี่มันอะไรกันเนี่ยรักเบนนี่อย่าบอกนะว่าไทดัสเป็นคนเขียนนะแบบนี้ก็แสดงว่าไทดัสรักเบนนี่เหรอยายเพื่อนรักหักเหลี่ยมโหดหืมเบนนี่จะได้เห็นดีกับฉันแน่ๆฉันไม่ยอมหรอกไอ้
ไทรัสจริงไทรัส
โอ้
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 ใช่
บอมบี้
ยิงเลยยิงเลยไทรัสยิง
นี่เบนนี่
เดี๋ยวแผนแตก
แผนผึ่งอะไรกันฮะเกิดไทดัสอะรักเบนนี่ขึ้นมาจริงๆเราอะแย่แน่เลยทำยังไงดีนะ
นี่ไทรัสดูสิซอมบี้สนุกจังเลยยิงเลยยิงเลย ยิงสิยิงสิที่รัก
เบนนี่ไม่ต้องกอดเขาขนาดนั้นก็ได้
ใบบัวเบาๆสิไทรัสมันอยู่ในแผนเราอยู่นะ ยิงเลยไทรัส
อะไรอ่ะใบบัว
ชิคกี้พาย
มีอะไรหรือเปล่า
หนูว่าส คนนั้นอ่ะเขารักกันแน่ๆ
โอ้ยก็เนี่ยเป็นแผนไงเราจะได้รู้ว่าไทดัสอะ ทำไมหนูคิดแบบนั้นล่ะ
ใช่
ไม่รู้สิคะไทดาดะมีความสุขกว่าตอนที่อยู่กับหนูอีก
โอ้ย ก็หนูอ่ะไม่เล่นเกมกับไทดัสนี่เนี่ยเขาก็แค่เป็นเพื่อนเล่นเกมกันดูสิเบนนี่อ่ะเขาก็บอกกับแม่แล้วว่าเขาไม่มีอะไรกัน
ถ้าสมมติเบนนี่เขารักไทดาขึ้นมาจะทำยังไงดี
นี่เธอ ฉันว่าเรื่องเนี้ย เราต้องรีบเคลียร์แล้วนะไม่งั้นอ่ะมันเข้าใจพงใจผิดกันหมดทั้งหมดเลยเนี่ย
ช่างมันเถอะเคลียร์ทำไมล่ะก็เนี่ยไทดัสมันมีความสุขกับคนไหนก็ให้เขาเลือกคนนั้นดิฉันว่าแบบนี้นั่นแหละเฮ้ยไม่มีอะไรหรอกปล่อยไทดัสมันเล่นนั่นแหละหนูอ่ะคิดมากเดี๋ยว ให้ป้าแจ็คกี้ช่วยละกัน
โอเค
นี่
งั้นไม่บัวไปพักก่อนนะเดี๋ยวเดี๋ยวป้าตามไปนะลูกนะ
เบนนี่ เบนนี่แม่ฝากไทดัสหน่อยนะคะ
ได้ค่ะ
ไทดัสอยู่กับเบนนี่นะ
เรียกหนูมีอะไรคะ
นี่เบน ป้าถามจริงๆเลยนะ หนูอะ รู้สึกยังไงบ้างอะตอนเนี้ยบอกมาสิเอาความจริงห้ามโกหก
ถ้าบอกไปจะไม่ว่าหนูใช่ไหม คือว่าจริงๆหนูก็ชอบไทดัสเหมือนกันนะคะ ยิ่งได้ทำแบบนี้หนูรู้สึกเหมือนหัวใจมันเต้นตึกตักตึกตักตึกตักเหมือนหนูจะมีความรักกลับมาอีกครั้ง
ไม่ถึงเกิดเรื่องแบบนี้ได้อะแล้วแล้วใบบัวล่ะเธอจะทำยังไง
ไทดัสมารักหนูไม่ได้รักใบบัวเราจะบังคับไทดัสไม่ได้ไม่มีวันความรักกันไม่ได้ไม่มีวันความรักกันไม่ได้
ตายแล้ว
ขอโทษนะคะป้าแจ็คกี้แต่แผนการเนี้ยหนูแพ้ใจให้ไทดัสแล้วค่ะหนูเก็บใจไว้ในลิ้นชักไม่ได้เลยขอโทษนะคะหนูจะบินไปสุดขอบฟ้าอย่างที่หัวใจหนูเรียกร้อง
มันจะเกิดอะไรขึ้นล่ะแบบนี้โอ๊ย แผนการของฉัน โอ๊ย ใบบัวเป็นโม ใบบัวเป็นนี่ โอ๊ย
Two hours later.
ของขวัญชิ้นเนี้ยอาจจะเป็นยามใจที่ทำให้เรากับไทดัสกลับมารักกันเหมือนเดิมปวดฉี่จังเลยอะ
โอ้ยนั่นของขวัญใคร อุ้ยช็อกโกแลตของชอบของไทรัสนี่นาเอาแพ้ไทรัสดีกว่าเพื่อทำคะแนน ไทรัส ไทรัสเรามีอะไรจะให้ ชอบไหมไทรั
เอ้าของขวัญเราหายไปไหนเนี่ย ทำไมไปอยู่กับเบนนี่ เฮ้ยไม่ได้การละ เบนนี่เธอเอาของขวัญฉันใช่ไหม
เอาของเธอเหรอไม่เห็นรู้เลย
ทำไมเธอทำแบบนี้ไหนบอกว่าไม่รักไทดัสไง
ฉันก็ทำตามที่เธอบอกนั่นแหละใบบัวแต่ตอนเนี้ยฉันรักไทดัสแล้วช่วยไม่ได้เธอวางแผนให้ฉันเอง อุ้ยที่สำคัญอะไทดัสอะรักฉันเขาบอกว่ามีความสุขจังเลยที่อยู่กับฉัน อะไรอะใบบัว
นี่เธอหักหลังฉันเหรอ ฉันว่าอยู่แล้วเธอต้องเป็นแบบนี้ ฉันเกลียดเธอ
เอ้าก็ผู้ชายมันรักเราทำไงได้ล่ะ